เอาละครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Wanted Channel นั่นเองนะครับ วันนี้ก็มาลงแรงกันเช่นเคยนะครับ ไปกันต่อนะครับ อย่างต่อเนื่อง เจอกับแรงค์ 1,618 นะครับ ตอนนี้แรงค์เราก็เพิ่มมา 1,849 นะครับ จากคลิปเดิมเราก็ขึ้นมา เจอกับคุมพัดอะไร FC ป่ะ <laughs> อ่านไม่ทัน โอ้โหครับ มากับ Full Feature นะครับ วัยรุ่นฟอร์ม C โอ้โห มาเล่นบอลหรือจะมาเล่นตลกนะครับเกมนี้ <laughs> แม่งไม่ฟิตมิลิเตาแม่งก็แดงหัวแดงไม่ได้เอากองหลังมา ดูทีมเขาดิ จัดหนักจัดเต็มว่าโดนเกมนี้ <laughs> วัยรุ่นฟอร์ม C ว่ะ มาเจอกันเลย ไหวไหมเนี่ย C ทั้งทีม <laughs> นึกสภาพแล้วห่าเอ้ย โดนยำแน่นอน เจอกับไอคอนแบบค่อนข้างเยอะเลยอะทีมเขานะ คุมพัดทีมนะไม่ใช่คุมพัด FC คุมพัดทีม เราได้เคลียร์ก่อน ทีเด็ดลูกเคลียร์ต้องมา ไป เอ็นดีดี บูโน่ เฟอร์นันเดส แทงมา เอ็มบัปเป้ แทงมาลูกนี้ คริสเตียโน โรนัลโด โห ไม่เข้าว่ะ เฮ้ย ไอโด มันยิงอะไรเนี่ย ไม่เข้าเฉย ลีดเจมเปิดเข้าไปลูกนี้ โฟฟาน่ามง เรียบร้อยครับ 1-0 โคตรมา โฟฟาน่าครับ จากเลสเตอร์ซิตี้ เอาแล้ว เอาแล้ว ขอน้ำก่อน <laughs> วัยรุ่นฟอร์มซี ดักทางดีๆ ชิบหายแล้วโดนไหมเนี่ย ดัก ลุมกินโต๊ะ ไป ชนไปดิ โฟฟาน่าเว้ย เซเลนสกี้ บาเป้ จ่ายมา โอ้โห มึงจ่ายอะไรเนี่ย โอ้โห หัวร้อนเลย โอ้โห เมื่อกี้กดจ่ายตรงๆ จ่ายไม่ โอ้โห เอ้ย เล่นเกมรับก่อน โดนตอเลสยิง เรียบร้อย 1-1 ดูทุกคนเมื่อกี้คือจ่ายแบบ มันไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วนะ ไม่จ่ายไม่ตรงเฉย โคตรเซ็ง ไป ทีเด็ดลูกเคลียร์ แทงดิ ไม่ถึงอีกแล้ว เอ็มบัปเป้ เฮ้ย เอ็มบัปเป้เล่นอะไรเนี่ย โอ้โห จ่ายไม่ตรง ชิบหายแล้ว ใจเย็น ใจเย็น ฟอร์มซีก็ใช่ว่าจะสู้เขาไม่ได้นะ ตั้งหลักดีๆ ค่อยๆเซตเกมไป เอ็นดีดี โรนัลโด พลิก ลูกนี้ ซัด โอ้ ไม่เข้า ไอโด โอ้โห เฮ้ย ยิงเลยเนี่ย จ่ายมา โห อะไรวะ ยิงโดแม่งยิง2ลูกไม่เข้า เอ้ย โดนแทงไหมเนี่ย โอ้ ลงมา ลงมา เอ็นดีดี ลงมาช่วยเกมรับก่อน ดักบอลดี บูโน่จ่ายมา บาเป้ ทำชิงกับคริสเตียโนโรนัลโดพลิกแทงดิ ลูกนี้แซงไหม โอ้โห แม่งเสียดายเป็นคานาวาโร่นะครับทุกคน วิ่งโคตรเร็ว ชนไป เรื่องโคตรมั่วเกมนี้ <laughs> เอ็นดีดี เฮ้ย มี เอ็นดีดี เนี่ยหรอวะ เล่นดี ไป บาเป้ โด พลิก โอ้ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว จามันเบ็ด ไป ดีเจม ทำชิ่ง ดีเจม โอ้ โดนชนอีก โอ้ ได้ปะ ไม่ได้อีก โอ้โห ดวงไม่มาแล้วเกมนี้ชิบหายแล้ว มี เอ็นดีดี อยู่เว้ย เอ็นดีดี ก็เล่นดีคนนึงก็ยังดีวะ บูโน่ รอ แทง โอ้ แทงแรงไปอีก โอ้โห วัยรุ่นฟอร์มซีแม่งมาเล่นตลกแน่นอนเลย นัดนี้ เอ้ย เกือบได้ เกือบได้ คริสเตียโนโรนัลโดลงมาช่วยเกมรับแล้วนะครับ โดนแทงมาลูกนี้ ชิบหายเลี้ยว เอ้ย <laughs> โฟฟาน่า โฟฟาน่าก็เล่นดีนะ มีโฟฟาน่า มี เอ็นดีดี ยังโอเค ไปแล้ว ยกขึ้นมาลูกนี้ เอ็มบัปเป้ โอ้ย โอ้ย มึงไม่ยิงอ่ะ ไอ้บัปเป้ โอ้โห พลิก เอา เอ้ย ล้ำหน้า บัปเป้ เมื่อกี้มึงแหย่เท้าไปนิดเดียวมันก็เข้าแล้ว ไม่ยิงอ่ะ โอ้โห เกี่ยวกับฟอร์มป่าวะทุกคน ไม่ น่าจะเกี่ยวปะ นักเตะแบบ อย่าไปหาเล่นนะทุกคน ฟูลฟีเจอร์ช่วงนี้ ฟอร์มซีทั้งทีม <laughs> นี่ผมเล่นให้ดูเลย เปลี่ยนตัวแม่งเอ้ย ไม่ไหว ไม่ไหว อย่างนี้ โมราต้ามา อาวาโร โมราต้า ลงมาแทนบัปเป้หน่อย ดูทีมเขาดิ โอ้โห จัดหนักจัดเต็มนะ ไอคอนมันฟอร์ม B นะ ขั้นต่ำนะ ของเราแม่งมันฟอร์ม C ไม่มีใครอัปเดต ไม่เขาเรียกว่าไม่มีอัปเดตจากเกม อัปเดตฟอร์ม เอ็นดีดี ไป จังหวะนี้ โรนัลโด พลิก ส่ง อันวาโร โมราต้า เรียบร้อยครับ 2-1 โอ้โห ทีเด็ดว่ะ ทีเด็ดครึ่งหลังว่ะ super sub ว่ะ โมราต้านะครับ อย่างน้อยก็ขึ้นนำหรอวะ เอาเว้ย ชิบหาย <laughs> เจ้า เอ็นดีดี ลงมา ลงมา ปิด ไม่ได้ มีลิตาได้นะ เอน้องเดส มา เอ็นดีดี ปั้นเกมหน่อย ลูกรัก ไป โมราต้า นี่ บัปเป้ดูไว้ โมราต้าจ่ายอย่างนี้นะ ต้องจ่ายอย่างนี้นะ <laughs> จ่ายอย่างเงี้ยจ่ายไม่ตรงอ่ะเหมือนกันเลยกับบัปเป้ <laughs> ไม่เป็นไรแต่โมราต้ายิงได้ ไป ไปทำชิ่งวันทูโอ้โหจ่ายเลยนะซีเลนสกี้ เอ็นดีดีดักเอ้ยดักไม่อยู่ กาเบนเบด บูโน่ไฟนันมา โมราต้าพลิกลูกนี้แหละยิงโอ้โหติดเซฟโคตรโหด อย่างเอาโมราต้า โอ้โห ถ้าเป็นสกอร์นะ จะได้หายใจสะดวกสะดวกหน่อยคล่องๆหน่อยตอนนี้ยังกดดันอยู่นะทุกคน ลีเจมเปิดมาโฟฟาน่าเรียบร้อย3-1โคตรเอาอ่ะ ตัวนี้นะครับ2ประตูครับ โฟฟาน่าจากเลสเตอร์ซิตี้นะครับ โหดจัดมงไป2ลูก โคตรสุด <laughs> ดูทีมเราดิ วัยรุ่นฟอร์มซีอะครับไม่มีอะไรมากครับ <laughs> ไอตัว AMF ผมเอาเป็น hole player 2ตัวเลยนะ ใช้มาร์กอสโยเรนเต้ก็มานะแทนบูโน่เฟอร์นันเดส แล้วดูทีมเขาทุกคน 4-3-1-2 แบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะ เนม่ากับเดวี่เนี่ยผมโคตรอยากได้เลยยังไม่มีนะรหัสผม ไอคอนนะหมายถึงไอคอนยังไม่มีทั้งคู่เลยนะ เราก็เปลี่ยน มาร์กอสโยเรนเต้กับเบนทันคูมานะ มาร์กอสโยเรนเต้เป็น hole player นะนี่ตัวนี้ที่เด็ดเลยโฟฟาน่า เบนทันคูก็เป็น box to box นะผมเอามาเล่นเกมแบบขึ้นสุดลงสุดนะ ส่วนเกมรับผมมี2ตัว NDD กับกาเบนเบิร์ด ขอช่วยเกมรับอยู่2พนอ กาเบนเบิร์ดลงมา ลงมาลงมาเฮ้ย โดนทำทางแล้ว อย่างงี้สิ ลีเจมส่งยาวไปลูกนี้ รู้จักโมราต้าเปล่าฮะ ทีเด็ดอะครับ แทงดิลูกนี้โรนัลโดหลุดมาแล้วเอาล้ำหน้าว่ะ โอ้ถ้าคิดเร็วกว่านี้นะ อาจจะได้ลุ้นประตูต่อไปเลยนะ คิดช้าไปคิดช้าไป ว่าจะมาดักนะไม่ทันนะ ไม่ทันครู เอ้ยเขาส่งมาแล้วโอ้โหทำชิ่งอย่างสวยยิงลูกนี้โอ้โหเกือบไป เนม่าจูเนียร์ เจอดีนเฮนเดอร์สันผมเข้าไปเป็นไงล่ะ super save <laughs> มาดิครับมาดิครับ โฟฟาน่านะลูกมงไว้ใจเขาได้เลยนะ โฟฟาน่าดักเสาสอง ดีนเฮนเดอร์สันว่ะ นั่งออกมาตัดบอลไม่งั้นอาจจะโดนเลย สวย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ค่อยๆเซตเกมขึ้นมา มีหรือเปล่า เบนทันคู นี่เอ็นดียกมือขอ รอจังหวะ โอ้โหไอ้ห่าเอ้ยทุกคน จังหวะนี้มันเป็นไอ้เหี้ยเบอร์เนี้ยมันโทรเข้ามานะทุกคนก็เลยทำให้ผม เขาเรียกว่าการอัดหน้าจอเดี๋ยวมันหยุดลงไป ผม ก็เลยเล่นไปนิดนึงแล้วก็วิ่งหาจังหวะเขาเรียกว่าอะไร เอาลูกบอลออกข้างอ่ะเลี้ยงลูกบอลออกข้างอ่ะ แม่งโคตรเซ็งไอ้ห่าเอ้ยโทรมา ก็ได้แหละครับเวลาคนโทรมาเนี่ยมันจะยกเลิกการอัดหน้าจออัตโนมัตินะแต่มันก็ยังบันทึกให้เรานะอันนี้ผมก็เพิ่งก็มาอัดรอบที่2ก็จะเป็นคลิปต่อจากเดิมแหละ ก็ยังสกอร์ 3-1 เหมือนเดิมนะครับยังไม่เสียหายอะไรยังไม่โดนยิงก็ยิงก็ยังดี โคตรเซ็งเลยมันโทรมาทำไมวะเบอร์อะไรวะ call center ป่ะวะ <laughs> เอ้ยมีลิเตาอ่ะเอาดิเอาดิหัวตกนะหัวตกนะ <laughs> เดนเดส ไป เบนทันคูเพิ่งลงมานะ โรนัลโดอ๋อจับยาวโรนัลโดฟอร์มซีชิบหาย โอ้ มีเอ็นดีดีแบกไว้เกมนี้ กับโฟฟาน่า <laughs> โมราต้าอีกตัว3ตัวโอ้เรียบร้อยไหมเนี่ยอ้าว3-2เจอทีเด็ดเข้าไปแล้วเอาแล้ว ตื่นเต้นท้ายเกมอีกแล้วเอาดิส่งติดไปดิดีทำดีส่งติดไป ดี <laughs> หัวโดนลงมาลงมาเบนทันคูมึงแรงเยอะลงมาก่อนลงมาก่อนลงมาก่อน มีติดเตาดักได้ เอ็มเดสจงเอ้ยเกือบโดนฉกไป สวนกลับ โอเค ไปโมราต้าจ่ายย้อนมาสวย จ่ายไปโอ้ติดกาวี่ชิบหายแล้ว โอเคชนะว่ะ <laughs> ฟูลฟีเจอร์ฟอร์มซีทั้งทีม มาเล่นบอลหรือมาเล่นตลกไว้ถามจริง <laughs> สุดจัดชนะได้ไงวะแม่งเอ้ย มากับดวงนะได้โฟฟาน่าหม่งลูก set piece ไป2ลูกนะก็โชคดีแล้วก็โมราต้ายิงไปอีก1ลูกโอ้โหแรงเพิ่มมาโอ้7คะแนน 1,856 โอ้โหสุดเกินมาไกลมาไกล กระดึบกระดึบไปเรื่อยๆนะทีละนิดทีละนิด <laughs> ฟูลฟีเจอร์ว่าผมยังเล่นเองยังขำเอง แผนเดิมนะโค้ชโอลิมปิกมาร์เซยก็เดี๋ยวรอไปดู อันดับ ranking เราในประเทศไทยนะไม่รู้ว่าใช่ประเทศไทยหรือเปล่านะ แต่ผมก็เข้าใจว่าอย่างนั้นนะ โห rank 18เอ้ย19 top 20ว่ะมาว่ะ ก็สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ